โอ้ยโควิด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนครับเซนต้า
เราไปโฮมนาคาเฟ่กัน
เราจะไปกินข้าวเที่ยง
ว้าว
ที่โฮมนาคาเฟ่นะครับ ก่อนหน้านี้เซนต้าเคยรีวิวโฮมนาคาเฟ่ตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
เอาตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จแล้วเขาเปิดได้ปีหนึ่งแล้ว เปิดได้เกือบปีแล้ว
แล้วก็ผมจะพูดว่าอะไรนะ เราจะไปกินโฮมนากันเหรอ
ครับผม จะไปกินโฮมนาคาเฟ่กัน เดี๋ยวไปรับแม่ก่อนที่ออฟฟิศ
ผมว่าเราจะกินซับเวย์กัน ผมลืมเอาการ์ดไปส่งให้สปายด้วยโอนกลับบ้านก่อนได้ไหม
ฮะ
โอนกลับบ้านก่อนได้ไหมครั้งหนึ่งได้ไหม
เอาไหมไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
อันนี้แม่ <laughs> แม่แวะซื้อลอตเตอรี่ข้างทางนะครับ
พอ
โอเคครับ ไปต่อครับ ครับผม เราก็ถึงแล้วนะครับโฮมนาคาเฟ่ นี่ครับกำลังเดินไป เดี๋ยวตามไปดูครับ โฮมนาคาเฟ่โฮมนา ต้นไม้เยอะนะครับ
ทำไมมันทำขึ้นอย่างเงี้ย
นี่ครับ รีวิวร้านก่อน
เออทำไมเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ทางขึ้นแบบเป็นฟางครับ ซานต้า สวัสดีครับ นี่ครับผม เราก็จะมารีวิว นี่ครับ ลูกค้า โอ้ นี่มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย เอ้า พ่อสวัสดีครับ นี่นะครับ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย เห็นไหมฮะ โอ้ มีน้ำตกด้วย สวยสวย นี่ครับ location อยู่ที่คลอง7นะครับ คลอง7เส้นไป ธัญบุรีวังน้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เราจะรีวิวบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่เป็นท้องนานะครับ มีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วยนะ นี่ครับโอ้เขากำลังน้ำกำลังเยอะเลย นี่ครับลูกค้า ไปครับ อ้อยนั่งบนเดี๋ยวอ้อย นี่คือบรรยากาศ ของชั้นบนนะครับผม นี่ครับที่นั่งเป็น เซนต้ารีวิวหน่อยลูก
ผมอยากได้ข้างล่างมากกว่า
บรรยากาศดีไหมต้า
พ่อไอ้ปลาครับพ่อ
โอเคครับ เดี๋ยวเรารออาหารนะครับ คงเป็นคลิปต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
พ่อไม่เอาคลิปต่อกันเลยเหรอ?